ได้ได้โปรดได้โปรดช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
นั่นนี่คุณพูดไทยได้เหรอคะ คุณเป็นเชลยสงครามไม่ใช่หรือ แล้วมาที่นี่ได้ได้ยังไงกัน
ใช่แล้วพ่อมนี่พวกญี่ปุ่นมันมาฉันช่วยพ่อมด้วยเขาเขาขอร้องเถิดขอร้องเถิดขอร้อง
เออเออเออแล้วแล้วจะให้ฉันช่วยอย่างไรกันล่ะ
พ่อผมขอหลบอยู่นี่สักพักแล้วผมก็จะไปพ่อจะช่วยผมได้ไหมครับ <laughs> ช่วยผมด้วย
เออเออก็น่าจะได้นะ เอางี้คุณตามฉันมาหลบอยู่ในบ่อน้ำหลังบ้านก่อนก็แล้วกันนะ
เฮ้ย สวัสดีครับคุณผู้หญิง เห็นเฉลยศึกฝรั่ง วิ่งผ่านมาแถวแถวนี้บ้างไหมครับ
ฉันเฉลยศึกที่ไหนกันเหรอจ๊ะ ฉันไม่อยากจะเคยเห็นมาก่อนเลยจ้ะพ่อ
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย เราขออนุญาตเข้าไปตรวจค้นจะได้ไหมครับ
เออเออแต่ได้จ้ะ แต่ด้านไหนอะมันจะรกๆหน่อยนะจ๊ะ
ขอบคุณมากๆครับนายผู้หญิง ไปพวกเราเข้าไปตรวจค้นให้ทั่ว ขอบคุณในความร่วมมือ หากพบใครแปลกหน้ามาทางนี้ รบกวนช่วยแจ้งพวกเราด้วยนะครับ พวกเราขอตัวก่อนนะครับ เฮ้ย
ได้จ้ะพ่อ เอ้า ออกมาได้แล้วนะ ไม่ต้องกลัวแล้ว พวกทหารญี่ปุ่นมันกลับไปกันหมดแล้วล่ะ
ขอขอบคุณแม่นายมากครับ ผมขอขอบคุณจริงๆครับ
เอ้า ไม่เป็นไรหรอกนะ แล้วนี่คุณคิดจะหนีไปหลบซ่อนตัวที่ไหนต่อกันหรือ ทหารญี่ปุ่นมันอยู่รายล้อมรอบบ้านรอบเมือง ถ้าคืนโดนจับได้ก็คงจะแย่แน่เชียวนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแม่นาย ผมยังไม่รู้ว่าจะหนีไปที่ไหนดีครับ
เอางั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ช่วงเนี้ยคุณก็หลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่ไปพลางๆก่อน คอยช่วยเหลืองานอยู่ภายในบ้าน แล้วก็ห้ามออกไปไหนอย่างเด็ดขาดเลยนะ หากทุกอย่างคลี่คลายลง เราค่อยมาหาทางออกกันใหม่
ความฉ่ำเย็นที่มีอยู่ในลำแม่น้ำแคว หรือจะเทียมเทียบเท่าความฉ่ำเย็นที่ได้รับมาจากน้ำใจของคนเมืองกาญจนบุรี อันมีต่อเพื่อนมนุษย์ ซึ่งกำลังตกทุกข์ได้ยากท่ามกลางสภาวะสงครามที่โหดร้ายทารุณ
สวัสดีครับพ่อบุญพอง วันนี้ผมได้พาทหารญี่ปุ่นมาติดต่อขอซื้อสินค้ากับทางร้านครับ
อ๋อได้สิครับ ว่าแต่จะซื้อของอะไรกับทางร้านของเราหรือครับ
คือเขาอยากได้อาหารแห้ง ยารักษาโรค และพืชผักผลไม้ต่างๆ เขาต้องการสินค้าเหล่านี้จำนวนมาก พ่อบุญพองพอจะมีสินค้าเหล่านี้ทุกอย่างไหมครับ
ข้าวสารอาหารแห้งและยานั้น ทางร้านเราน่าจะมีของมากพอสมควร แต่ถ้าเป็นด้านผักผลไม้แล้วล่ะก็ เรายังไม่ได้สั่งมาวางขาย แต่หากว่าพวกคุณมีความต้องการอยากได้ ผมก็จะสั่งมาให้ครับ
พวกเขาจะขออนุญาตเข้าไปเลือกดูของในร้าน พอจะสะดวกไหมครับ
ครับครับยินดีครับ เชิญเลือกดูตามสบายเลยครับ เอ่อ พวกคุณทุกคนคือเชลยสงครามใช่หรือเปล่าครับ
ใช่แล้วครับ เอ่อ คุณพูดภาษาอังกฤษได้หรือครับ
ก็พอสื่อสารได้พอสมควรครับ แล้วตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง เอ่อ เหมือนพวกคุณจะดูซูบผอมเอามากๆเลยนะครับ
ก็เป็นอย่างที่คุณเห็นนี่แหละครับ ชีวิตเชลยศึกทุกคน ต้องอยู่อย่างยากลำบาก อาหารก็อดมื้อกินมื้อ ยารักษาโรคก็ไม่มีให้กิน ในยามป่วย ผมต้องทำงานให้ญี่ปุ่น จนแทบไม่มีเวลาหลับนอน สหายของผมหลายคนก็ทยอยล้มหายตาย